สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Thief Simulator นะครับ และในวันนี้นะครับ มีบ้านหลังไหน ที่ให้เราโจรกรรมกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูที่คอมกันเลยดีกว่าครับ ก็มีบ้านหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ มีอยู่หลังเดียว เดี๋ยวเรารับเคสกันเลยดีกว่า แล้วก็ไม่แน่ใจว่าอุปกรณ์เนี่ย เราสามารถซื้อได้หรือยังนะครับ อันนี้เราสามารถซื้อได้แล้วนะ เป็นที่ไขกุญแจนะครับ เดี๋ยวผมซื้อไว้สักสองชุดนะครับ กันไว้เผื่อพัง อ่า ตอนนี้มีเคสแล้ว เดี๋ยวเรารับเลยดีกว่า
Before you get yourself into trouble, try it on a training lock. I left one in the garage.
อ๋อ เขาให้เราไปเรียนรู้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องมาเรียนรู้กัน ปลดล็อก อ่า กุญแจบ้านก่อนเนาะ ประมาณนี้ ให้เรากดตัวดีหรือเปล่า อ๋อ ตัวดีนะ ตัวดีทุกคน แล้วก็ค่อยๆค่อยๆขยับเอา ประมาณนี้ ประมาณนี้ ไม่ได้เนาะ นี่เนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ไม่ได้หักนะครับทุกคน ประมาณนี้ ประมาณนี้ ไม่ได้ อ๋อ โอเค นี่เดียว นี่เดียว นี่เห็นไหม
You did a good job on that old T V in the empty house.
โอ้โหเมื่อ กี้ ทำที่อันนี้อันหนึ่งแล้ว
For a real job, you gotta scope the joint. Go to one eleven by seven A M and watch.
อ่าฮะ ตอนนี้เขาให้เรามาที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนาะ ก็ให้เราไปโจรกรรมอะไรสักอย่างบางอย่าง แต่เราต้องไปดูที่หน้างานก่อนนะครับ ดูกระเป๋าก่อนนะครับว่าเรามีอะไรบ้าง ตอนนี้เรามีตัวนี้นะครับสองอันนะครับ เป็นที่สะเดาะก่อนบ้านเนาะ อืม อันนี้น่าจะเป็นเวลเวลที่ยังไม่ค่อยสูงเนาะ ยังมันจะมีดีกว่านี้อีกนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปบ้านหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกันดีกว่า โอ้กดผิด วันนี้บ้านหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเป็นเป้าหมายของเรานะครับที่เราจะต้องไปโจรกรรม ทรัพย์สินบ้านหลังนั้นให้หมด โอเคตอนนี้เราถึงในเมืองแล้วเดี๋ยวเรากดเป็นนี่ดีกว่า การดูเป็นบุคคลที่สามมากดตัว C นะครับทุกคน แล้วก็เมื่อกี้บ้านหนึ่งร้อยสิบเอ็ดอยู่ข้างล่างเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า นี่เลยอยู่ตรงนี้บ้านหลังนั้นจุดสีเหลืองๆนะครับอยู่ซ้ายมือ เดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้เนาะมันจะได้ในการสะดวกในการหนีแล้วก็ขนของขึ้นรถด้วยนะครับคน โอเค ให้เรามาตรงนี้นะครับเพื่อสังเกตการณ์แน่นอนเลยล่ะ แน่นอนให้เราสังเกตการณ์แน่
เขียนได้จัดอันดับเหรอ ขึ้นจัดอันดับเลย
นี่นะเขาให้เรา สังเกตการณ์นะครับ ได้อยู่ มา
รู้
ตอนนี้เรายังไม่เห็นคนนะครับทุกคน ดูเหมือนจะไม่มีคนอยู่บ้านนะครับทุกคน โอเคเราไปขโมยทีวีนะครับ ลงไปนะครับทุกคน โอเค กวาดให้เรียบนะครับทุกคน มีอะไรกวาดเรียบให้เรียบเลยตอนนี้ ไม่มีอะไรเนาะ น่าจะเป็นแค่ทีวีนะครับทุกคน เออ ของบ้านไม่อยู่นะครับทุกคน แล้วก็เตรียมตัวเลย นี่นะครับทีวีเราอะ ไปไปกลับบ้านดีกว่าภารกิจเราเสร็จแล้ว ไปเลยครับ ตอนนี้ภารกิจเราเสร็จแล้วแหละ เขาให้เราขโมยทีวีนะครับร้านนี้ง่ายๆมากเลยบ้านหลังนี้ แต่ผมได้วิทยุมาด้วยนะหนึ่งเครื่อง เดี๋ยวเราไปที่ ที่ขายเลยดีกว่า เพื่อไปการขายของนะครับ แบงค์อะไรเอ่ยแบงค์บีนะครับ โอเคตอนนี้เรามาขายนี่ก่อนนะครับ
Welcome back.
มีทีวีเนาะเราได้สี่สิบ แล้วก็อ่าอะไรอะ วิทยุนะครับยี่สิบห้าเหรียญ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนกันแล้วกันเนาะ เผื่อมันจะได้ขายที่ตลาดมืดได้นะครับทุกคน กลับไปบ้านเลย โอเคตอนนี้เดี๋ยวเรามานี่ เนาะ โอเค นี่เลย ขายได้ไหม ไม่มีอะไรขายแล้วทุกคน ขายไม่ได้เลยเนาะอ่านี่ไงมี วิทยุเมื่อกี้อ่าวิทยุเนี่ยมันขายกับไอ้ลุงคนนั้นอะ ได้ยี่สิบห้าเหรียญนะแต่ถ้ามาขายตรงเนี้ยได้ห้าสิบเหรียญได้หนึ่งเท่าตัวเลยนะ ผมขายเลย แล้วก็นี่อะไรเตาปิ้ง เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นโมเดลเนาะโมเดลรถคล้ายๆโมเดลรถ โอเคที่เหลือไม่มีอะไรแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย เขาให้เราไป โจรกรรมบ้านหนึ่งร้อยสิบสองได้แล้วนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยสิบสามเลย เดี๋ยวผมขอไปโจรกรรมบ้านหนึ่งร้อยสิบสองก่อนก็แล้วกันนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ เดี๋ยวลองดูนะครับไม่เป็นไร ส่วนในบ้านหนึ่งร้อยสิบสามเดี๋ยวค่อยมาทำเนาะทำไปทีละบ้าน โอเค ตอนนี้ เขามีเช็คขึ้นมาแล้วเหมือน เนี่ยเหมือนให้เรานะนี่นี่ขโมยอันนี้เอานี่ขโมยมาแล้วนี่ ไม่ได้ละอันนี้นี่เป็นไอ้นี่เนาะน่าจะเป็นเครื่องชงกาแฟนะทุกคน มันจะมีช่วงเวลาอยู่นะครับทุกคนว่า ช่วงเวลาเนี้ย จะไม่มีคนอยู่เนาะ บ้านหลังนี้มีมีอยู่กันสองคนนะครับแล้วก็ ช่วงเวลาเนี่ยค่อนข้างประมาณ น่าจะประมาณสามชั่วโมงอ่ะจะไม่อยู่กันนะครับ เราก็สามารถเข้าไปในช่วงสามชั่วโมงนี้ เพื่อขโมยของนะครับ หรือโจรกรรมนั่นเองเดี๋ยวเราปลด skill กันก่อน ได้มาหนึ่ง point นะ โอเคตอนนี้เป็น skill ตัวนี้ละ ลำดับแรกเดี๋ยวเราต้องเอาทีวีไปขายก่อนเนาะ โอเคละเดี๋ยวเราเอาทีวีไปขายดีกว่า ทีวีไปขาย ทีวีเมื่อกี้อ่ารู้สึกว่า เราจะได้ อยู่เท่าไหร่
Welcome back.
สี่สิบเหรียญ ขายสิครับสี่สิบเหรียญก็เอาตอนนี้จน โอเคเดี๋ยวเราไป ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบสองกัน หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสองอยู่ตรงไหนเนี่ย น่าจะอยู่น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะ น่าจะอยู่ฝั่งนู้นหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสองนะครับอ๋ออยู่ข้างบนเลยเหรอ โอ้โห ให้มันถึงเร็วๆก็คือในการนอนอยู่ในรถเลย การนอนอยู่ในรถเนี่ยเราต้องมาจอดอยู่ ตรงที่จอดนะครับ แล้วก็กด spacebar ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้าเนาะ ประมาณเจ็ดโมงเช้า เราก็จะให้มันถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับ นอนพักจนประมาณถึงเที่ยงคืน โอเค ยาวเลย อ่าณตอนนี้เนี่ย มันเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็ ไปที่บ้านหนึ่งร้อยสิบสองกันเลย ภารกิจในบ้านหลังนี้เนี่ยเขาให้เรา ไปขโมย ที่อะไรเครื่องชงกาแฟนะน่าจะเป็นที่ชงเครื่องชงกาแฟ เนี่ยเห็นไหมมันจะมันจะมีคนนึงจะไม่อยู่นะกำลังจะออกบ้าน เดี๋ยวเราเอารถจอดตรงนี้นะครับทุกคน โอเค แล้วเราก็เปิดตรงนี้ด้วย เนี่ยมันมีคนหนึ่งออกไปแล้วล่ะ แต่ตอนนี้เราจำเป็นต้อง รออีกคนออกไปนะครับ โอเค โอ้เราไอ้นี่มันเห็นเรานะ ก็เราควรที่จะงัดไปก่อนก็ได้นะทุกคน นี่เลย นะครับ อันนี้ ผมไม่แค่สองนะโอ้เลยยาก ก็คือหักก็คือหักอ่ะ ไม่ได้ ยากยากยาก หักเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยหักโอ้ย โอเค เราเข้ามาตัวในบ้านเนาะ รอจนกว่า คนนั้นไปนะ คนนั้นไปหรือยัง ตอนนี้เนี่ย เราก็เก็บ ของเล็กๆน้อยๆได้เนาะ ไปก่อนโอ้ยยังไงมีเงิน สิบห้าเหรียญ ตอนนี้ อืมณตอนนี้นะ เหมือนว่าจะมีคนออกไปแล้วนะ เหมือนว่าจะมีคนออกไปแล้ว ก็ ยังไงอ่ะ ตรงนี้เหรอ ว่าหักอ่ะทุกคน ลุ้นๆไปแล้วกันนะ โอ้ได้ว่ะ นี่นะตอนนี้ไม่มีคนนะครับ พอเข้ามาในบ้านก็ รูดซับเลยทุกคน รูดรูดนั่นนี่อะไรกล้องโอ้โหดิจิตอลซะด้วย โอ้เครื่องแฟกเนี่ยน่าจะได้บ้างไม่ได้ นี่เนาะเขาให้เราขโมย ไอ้ตัวนี้เอามาก่อนนะครับ โอ้ไม่ได้ละ เดี๋ยวขอเก็บเหรียญก่อนนะครับขอทำภารกิจก่อนนะครับทุกคน ก็อะไรเขาให้ทำอะไรอ่ะ โอ้นี่มีทีวีด้วยนะ โอ้ยบ้านหลังนี้หรูอ่ะ แต่ว่าเรายังเอาไม่ได้เนาะทุกคน ก็ขอปลดปลดเงินก่อนก็แล้วกัน ก่อนนี้เนี่ยไม่ได้อีกอของดีนะตรงเนี้ย อาจจะต้องกลับมาปล้นอีกรอบนึง อาจจะต้องกลับมาปล้นอีกรอบนึงนะครับ ไม่มีอะไรเลย เราต้องดูเวลาด้วยนะ เพราะว่าเขาเรียกอะไร ถ้าเกิดอ่าไอแถบสีฟ้าหมดอ่ะ คือคนในบ้านหลังนี้จะกลับมานะ มันจะมีช่วงเวลากลับมาอยู่ เราก็เลยณตอนนี้คือเราต้องรีบกวยอะไรได้กวยให้หมด นี่เราสามารถแอบได้นะทุกคน แต่ว่าเรายังไม่แอบอ่ะ เราเก็บเงินก่อน โอเค โหอะไรเนี่ย เราเตอร์ โอ้โห มีเราเตอร์ก็เก็บไม่ได้อะทุกคน กระดาน โอ้ย มีตู้เซฟอ่ะ ตู้เซฟไหมโอ้ ตู้เซฟไม่ได้ ตู้เซฟต้องเป็น เวลสี่ บ้านหลังนี้เอา โอ้ย เมื่อกี้เจอคนหรือเปล่า โอ้ อ๋อ เมื่อกี้เรามีแสงไง โอ้ย ตอนนี้คนกำลังจะมาแล้ว คนกำลังจะมาแล้ว อีกแป๊บเดียว อีกแป๊บเดียว อีกแป๊บเดียวคนก็จะมาแล้วทุกคน เฮ้ย แต่ว่ายกทีวีไปก่อน เมื่อกี้เห็นทีวีอยู่ ได้ทีวีเครื่องนึงก็ยังดี เร็ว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  เร็วเร็วทุกคนเร็วเร็ว ตรงนี้ก่อนนะ มาแล้วคนมาแล้ว อืมนี่ออกมาพอดี โอเคโอ้ยเราออกมาพอดีนะทุกคนนะ ไหนเมื่อกี้ทีวีที่เราโยนออกมา เราโยนทีวีออกมาเดี๋ยวเรา เปิดตรงนี้เนาะ ก็เอาทีวีมา ให้คนเห็นนะทุกคนนะ เร็ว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 ใส่ไป โอเค เรารอดแล้วเรารอดแล้ว เรารอดแล้วทุกคน โอเคนะครับทุกคนเราก็เราได้ขโมยนี่มาแล้วนะเป็นใน ที่ชงกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ ขายของเลยดีกว่า ได้แรงอะไร แรง S นะครับโอ้โหรอบนี้คือเราได้แรง S เลยแต่บ้านหลังนั้นเนี่ยบอกเลยนะ มันมีนี่ด้วยนะตู้เซฟอะ
Welcome back.
ทีวีได้ร้อยยี่สิบเลยนะครับทุกคน ทีวีจอแบนร้อยยี่สิบเลยขายสิ ไอ้พวกนี้เนี่ยผมขอไปดูก่อนไหมอ่ะ มีกล้องด้วย ตัวนี้เห็นไหมเราเตอร์ไอ้อะไรอะไร เครื่องชงกาแฟเหรอโอเค เราเอาไว้นี่เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูตลาดมืดก่อนนะครับลุง ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านไปดูตลาดมืดก่อน ดูตลาดมืดก่อน กลับบ้านนะครับทุกคน นี่เลย แต่ละมืดมีอะไรให้ขายบ้าง รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรเลย มีอะไรอ่ะนี่อะไร กล้องเหรออ๋อโทรศัพท์ เนี่ยไมโครเวฟเหรอ เราเตอร์นี่ไงเราเตอร์เมื่อกี้ไม่ได้เอามา ของเต็มอ่ะ นี่อะไร ตอนนี้เราขายไปแล้ว เราขายไปแล้วเลยนี่เราขายไปแล้วเนาะ เอ้าไม่ใช่ดิ โอ้เมื่อกี้เราขายไปแล้วด้วย ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคนเราขายไปยัง เนี่ยอ๋อนี่ไงยังไม่ขาย แต่ว่า เราได้หนึ่ง point ด้วยนะ เราได้หนึ่ง point เดี๋ยวเรามาเรียนรู้อันนี้กันเลย อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ มันต้องเวลหก ต้องมาตรงนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าภารกิจในบ้านหนึ่งร้อยสิบสองเราสำเร็จหรือยังนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง นี่นะผ่านแล้วนะครับเขาให้เราขโมยตรงนี้มา อ่าโอเคถ้ายังไงก็ขอฝากคลิปเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย